สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนาฏศิลป์ออนไลน์ by คุณครูหนึ่งฤทัยในวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ การเรียนในวันนี้เป็นการเรียนในสัปดาห์ที่ สิบหก แล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องการสร้างละครสร้างสรรค์นะคะ ละครสร้างสรรค์ Creative Drama คือละครที่ไม่มีรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องจัดแสดงบนเวที เน้นไปที่ผลสำเร็จของละครมากกว่า ละครสร้างสรรค์อาจจัดแสดงบริเวณที่โล่งกว้าง ผู้แสดงแต่งกายไม่หรูหรามากนัก ผู้แสดงควรฝึกการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า คือการมอง การดม การได้ยิน การสัมผัส และการลิ้มรส มีการเคลื่อนไหวร่างกายที่คล่องแคล่ว แสดงท่าทางออกมาทางอารมณ์ได้อย่างชัดเจน เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน โดยส่วนใหญ่นิยมแสดงเป็นเรื่องราวเป็นบทบาทสมมุติค่ะ การสร้างละครสร้างสรรค์ ละครสร้างสรรค์ต่างจากละครทั่วไป เพราะเป็นละครที่ใช้ในการศึกษา โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ผ่านการแสดงบทบาทสมมุติ โดยเกิดจากความคิดและจินตนาการอย่างอิสระของผู้เรียน เป็นละครที่เน้นพัฒนาผู้เรียนค่ะ ปัจจุบันละครสร้างสรรค์ได้มีการพัฒนาให้มีความทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษา เข้าใจ และสนุกสนานในการเรียนมากขึ้นค่ะ การวางตำแหน่งตัวละคร การวางตำแหน่งตัวละครอย่างเหมาะสมนั้นต้องคำนึงถึงพื้นที่ของเวที ซึ่งได้แบ่งไว้ หก ส่วน โดยในแต่ละที่ในแต่ละส่วนจะมีความหมายที่แตกต่างกันไปดังนี้ ในส่วนที่หนึ่ง กลางหน้า ส่วนที่สอง ขวาหน้า ส่วนที่สาม ซ้ายหน้า ส่วนที่สี่ กลางหลัง ส่วนที่ห้า ขวาหลัง และส่วนที่หก ซ้ายหลังค่ะ คราวนี้เรามาดูในลักษณะของการวางตำแหน่งตัวละครว่าในแต่ละตำแหน่งนั้นมีความหมายอย่างไรนะคะ ในส่วนที่หนึ่ง กลางหน้า ใช้สำหรับการประจันหน้า การโต้ตอบ หรือการต่อสู้ จุดนี้จะเป็นจุดที่เด่นที่สุดนะคะ ส่วนที่สอง ขวาหน้า ใช้สำหรับแสดงความรัก ความเมตตา และความปราณีค่ะ ส่วนที่สาม ซ้ายหน้า ใช้สำหรับแสดงความลี้ลับ คิดกลอุบาย หรือเย้ยหยันนั่นเองค่ะ ส่วนที่สี่ กลางหลัง นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นตอนสำคัญก่อนที่ผู้แสดงจะขยับมาหน้าเวทีในจุดที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนที่ห้า ขวาหลัง เป็นที่ลับตาค่ะ เหมาะสำหรับการแอบซ่อน หรือแสดงบทเล็กๆน้อยๆ และในส่วนสุดท้ายคือส่วนที่หก คือซ้ายหลัง เป็นจุดที่ห่างไกลเหมาะสำหรับการแสดงของพูดผีปีศาจนะคะ ต่อมาการเคลื่อนไหวบนเวที มีหลักในการเคลื่อนไหวบนเวทีเพื่อสื่ออารมณ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเคลื่อนไหวเป็นเส้นตรง จะใช้เมื่อมีเมื่อมีอารมณ์แรงๆ เช่น โกรธ ซึ่งผู้แสดงมักหันข้างให้กับคนดู สอง เคลื่อนไหวเป็นเส้นโค้ง แสดงถึงความเห็นใจ ความสงสาร สาม เคลื่อนไหวไปด้านข้าง นั่นก็ใช้เพื่อต้องการหลีกเลี่ยง หรือแอบดูนั่นเองค่ะ สี่ การใช้มือทำท่าประกอบ เป็นการกระทำเมื่อต้องการย้ำคำพูดให้ชัดเจน และสุดท้าย ห้า การใช้เท้าและขา ผู้หญิงเขาจะชิดกันนะคะ หรือตัวเอกจะต้องตัวตรงไม่พักขา หรือคนแก่อาจจะกางขา แล้วก็หลังก็จะค่อมด้วยนะคะ ต่อมาเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูหนึ่งฤทัย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ